Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
เอาละครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาอยู่หลายๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมได้ขับนั่นเองนะครับผมเอาล่ะนะฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับรถ นะฮะ ที่ชื่อว่า Renault Clio RS นะฮะ น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ Renault นะฮะ Renault น่าจะใช่สีเหลืองคันนี้นี่เองเป็นไงโอ้โหอย่างสวย พึบ เห็นคอนโซลในรถกันเลยทีเดียวนะฮะ เป็นไง สวยงามเลยสิ อยากได้กันใช่ไหม ชาติหน้าคงไม่ได้หรอกมั้งครับ <laughs> คันหนึ่งก็คงแพงอยู่เนาะนี่ให้ดูรอบคันนะฮะ เดี๋ยววันนี้พี่จะขับแบบนี้ นี่ มุมมองแบบขับจริง แบบว่าพี่กำลังจะไปเรียนขับรถไงมาลองแบบในเกมดูก่อน <laughs> ว่ามุมมองมันจะเป็นแบบไหนเนาะ แต่ถ้าขับอย่างนี้ในชีวิตจริงนี่พี่คงตายไปนานแล้วแหละเนาะ ดูโอ้โห ขับเก่งไหมขับเก่งไหม <laughs> พี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเกมเนี้ย สาบานเลยว่าไม่ได้แตะเลยดีกว่าตั้งแต่อัดคลิปคราวที่แล้วลงนะฮะ เพิ่งมาเล่นตอนเนี่ยจะอัดเนี่ยเพราะว่าไม่รู้จะลงอะไรเลย นะฮะ ก็เล่นแบบเกมเนี้ยมันแบบคลายเครียดดูบ้างขับรถเนี่ยมันก็ดูผ่อนคลายดีนะ ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แรงๆเนี่ยผู้ชายอย่างเราๆคงชอบนะ มัน โคตรเจ๋งอ่ะ นี่ฮะแป๊บเดียวขึ้นมาที่2แล้วไปเลย ไปกลัวฮะไปกลัวฮะ เกมอย่างนี้พวกบอทมันจะไม่ค่อยเบียดเรานะฮะ เราก็เบียดมันแล้วก็แซงไปชิวๆได้เลย เฮ้ยนี่อย่างนี้เรียบร้อยฮะแซงได้ <laughs> โคตรขี้โกง นะมองกระจกหลังนะน้องๆเห็นทางขวาไหมมีกระจกหลังอยู่ นะฮะอ้าวโดนแซงเฉย เฮ้ยชนแม่มเบียดเบียด เนี่ยฮะ มันกำลังขับตามตูดเราอยู่ นะฮะต้องมีสมาธินะฮะ ไม่งั้นจะเป็นแบบพี่นะฮะออกข้างทางครับ นี่นะฮะพี่ไม่ได้เตะเบรกเลยนะฮะเตะเบรกอะแตะเบรกนะครับพี่เหยียบคันเร่งค้างเลยนะ พี่ก็อาศัยหักพวงมาลัยเอาเองเดี๋ยว เสียงเอียดเอียดนี่คือมันเบรกของมันเองมั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ เนี่ยฮะ พี่ขับรถอย่างงี้มีใครกล้านั่งกับพี่ <laughs> นะเมืองนอกต้องขับเข้าเลนซ้ายนะครับต้องขับเลนซ้ายนะเมืองไทยขับเลนขวานะครับ นี่ เนี่ยขับค่อนข้างตรงไหม อันนี้รถมันแรงครับรถมันแรงครับเข้าเกียร์ลำบากเข้าโค้งลำบากครับ นะฮะ เนี่ยปกติขับรถจริงมันจะหมุนพวงมาลัยแบบ รอบครึ่งอะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหม ในเกมมันหมุนได้แค่นี้อ่ะ มันก็เลยแบบ เข้าโค้งได้ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ได้อยู่ การขับรถไฟอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องอยู่เลนเดิมตลอดนะครับมันเปลี่ยนเลนไปมาได้นะครับไม่งั้น เวลาเราจะไม่ได้นะครับแบบ รถเราจะไม่ค่อยเร็วนะฮะมันต้องแบบดูโค้งไหนควรเข้าแบบยังไงนะฮะ อาศัยความชำนาญนิดนึง ต้องชินกับรถกับด่านเนี่ยครับไม่งั้นมันจะแบบ เล่นเทพๆโปรๆไม่ได้เนี่ยอย่างพี่เนี่ยจะมีชนมีหักหลบมีอะไรนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไปเลยลีโน่ลูกพ่อ ปึ๊บ อืด มา ฮึบเรียบร้อยครับที่หนึ่งชิวๆไป นะ โอ้กระจอกครับ ไปฮะยังไงต่อดี นี่เราออกฮะเราไปเล่นโหมดอื่นกันเผื่อจะปลดรถใหม่ๆ นี่ฮะ นี่ Drive Club มีมอไซค์ให้เล่นด้วยนะ Single Event ไหนลองดิ อ๋อที่พี่เคยเล่นไง ขับธรรมดาไปสกอตแลนด์ เอาแบบทางตรงๆเนี่ยแหละ โอเค มาเรามาลองประสิทธิภาพรถรีโนกันนะฮะ วันนี้พี่จะเล่นแต่รีโนนะฮะ Renault Clio นี่ RS Renault Clio RS เราเปลี่ยนสีสักหน่อยไหม custom มันจะมีลายอะอยากเปลี่ยนแค่สีเฉยๆไม่ได้หรอวะ เอาวะเหลืองก็เหลือง ไป ฮึบนอ โคตรสวย ไปเลยโหลดแมปแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่อยากให้มันเว่นเวอร์นะครับเรามารีวิวแบบ คอนโซลหน้ารถกันมันน่าจะเหมือนจริงอยู่นะ พี่ว่าของจริงได้แบบนี้แหละนะครับ เลยวู้ เหยียบมิดเหยียบมิดเช็ดในเพ่ ไม่ต้องกลัวฮะไอ้พวกบอทกากๆ โอ้โหมาถึงก็ชนเลย จะสู้ใครเขาได้เนี่ย นะฮะด่านนี้ต้องเริ่มผ่อนคันเร่งแล้วนะฮะ ไม่งั้นแหกโค้งชิบหายไววอดหมด นะครับ อย่างนี้ไม่ต้องแหกไม่ต้องผ่อนนะครับโค้งง่าย ไอ้อย่างข้างหน้านี่พอได้พอได้ เห็นปะ พอโค้งได้ไม่ยากมาก ฟอด พวกแม่งขับกันเก่งจังวะพวกบอทเนี่ย ไป มีดงมีดิฟด้วยนะรถปัดรถเป๋ <laughs> ตอนนี้เรายังอยู่ที่โลอยู่นะฮะมีรถ12คัน จี้ตูดมาแล้วจี้ตูดมาแล้ว จี้ตูดมาแล้วโอ้โหแซงแซง นะฮะ แซงทีเดียว4คันเลยนะฮะขยับขึ้นมาอันดับที่8ของการแข่งขันไฟนี้ แมตช์นี้ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับไม่เคยดูแข่งรถ น่าจะได้เป็นลาวหรือเปล่า แมตช์ทัวร์นาเมนต์สักอย่างช่างแม่ง ขับไปเรื่อยฮะอุ๊ยเบียดเหรอเบียดเหรอเบียดพี่เหรอน้อง ทางตรงมันแพ้บทไม่รู้ทำไมนะฮะมันต้องอยู่กับการเข้าเกียร์นั่นแหละพี่เข้าเกียร์ไม่เป็น นะ ต้องอาศัยทางโค้งแล้วเบียดเอา กูชนอะไรวะโอ้โหอ๋อกูโดนชน บังอาจโอ้โหตกมาอยู่อันดับ11เลยฮะ ไอ้พวกนี้ขับกินเลน นี่เบียดไปคันนึงเกะกะ แซงทีเดียวอะฮะ <coughs> เสียงแหบกันเลยทีเดียวมาอยู่อันดับที่7แล้วนะครับดีกว่าเดิม โอ้โหแหกโค้งแหกโค้ง ใช้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียวนะฮะ ไปเลย จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย โหเส้นชัยแล้วนะฮะ <coughs> มันตามไม่ทันจริงๆฮะรถเราแรงไม่พอนะฮะ นี่มันขับ Volkswagen เนี่ยโฟล์กอฟ GTI มันขับคนละรุ่นกันความเร็วมันก็ต่างกันแล้วนะฮะ ไหนลอง <coughs> อีกสักตา นะฮะ เมื่อกี้เราได้ที่7ใช่ไหม เราจะดูซิว่าตาเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนเป็นโฟล์คสวาเกนเนี่ย เราจะสู้มันได้ไหม นะฮะ แต่ว่าเราไม่มีคันเดียวกับมันว่ะ รถไหนแรงสุดรถไหนแรงสุด คันนี้แรงสุดว่ะมินิคูเปอร์ว่ะ มาเอามินิไปสู้เอามินิไปสู้ เฮ้ยมินิฝั่งขวาว่ะ นี่มินิเหมือนเมืองไทยเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จะได้แบบเหมือนขับจริงไง มาดูด้วยว่าข้างในรถมินิเป็นไงเนาะ มินิข้างในจะสวยเก๋ขนาดไหนนะฮะ รถราคาระดับล้านนะครับ มันต้องไม่ธรรมดานะครับคอนโซลข้างในมันต้องดูดี โอ้ยอย่างเท่ โอ้โหนี่ขนาดเป็นรถแบบไม่ได้แพงมากอะแบบกลางๆเนาะล้านหนึ่งนะครับเทียบกับของเมืองนอกมันก็ดูธรรมดานะครับ เมืองนอกนะอยู่ประมาณ 2-3 แสนนะเมืองไทยภาษีล่อไปเป็นล้านเนี่ย แต่ถ้าราคาผิดพี่ก็ขออภัยนะพี่ไม่ใช่เซียนรถจริงๆนะ โอ้โหพอใช้มินิได้แซงชิวเลยนะ ดูดิโอ้โห ไต่ระดับอย่างง่ายนะฮะนี่ แซงแล้วเด้ อยู่ที่7อยู่นะฮะระดับเท่าเดิม ไอ้พวกนี้นี่เกะกะฝั่งทางขวางทางเนี่ยไม่ใช่ฝั่งทาง รถโฟล์กนะรถโฟล์กแรงกว่าเรา แล้วไงฮะ ผมเอามินิแซงมาได้ตั้งหลายคันก็ถือว่า success นี่นะที่5แล้วนะฮะ ดูซิว่ามินิคันนี้จะไปได้ไกลถึงอันดับที่เท่าไหร่ แซงแล้วแซงแล้วโอ้โห บังทางเว้ย ขับไปขับไปที่3แล้วฮะ มินิคูเปอร์คันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แซงทุกคันขับขี่ ที่2แล้วว่ะ มินิคันนี้บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา กลับมาที่3เฉยเลย โดนในคันนู้นแซงหมดเลยนะฮะอยู่ๆก็ไปที่1ได้ไงแบบงงๆอ้าวกูโดนแซงอีกแล้ว แสดงว่ามินิคูเปอร์แรงไม่เท่าพวกนั้นนะฮะพวกนั้นมัน ถึงแซงได้นะฮะ ไม่เป็นไรเรารอทางโค้ง โอ้โหเก็บเสาเรียบ ไม่มีเหลือ คันจมูกเลยตอนนี้เนี่ย แซงครับแซงครับ โอ้แซงไม่ได้ว่ะ แซงได้แล้ว ไอ้ถ้าเราแซงได้เราต้องเบียดฮะต้องเบียดต้องเบียดโอเค ต้องอย่างนี้ ฮึบ ปึ๊บหักกลับเข้ามาเรียบร้อย มีออกนอกลู่นอกทางบ้างไม่ธรรมดาเฮ้ยมันเบียดมันเบียดไม่ให้เบียด ไม่ให้เบียดฮะมาขวามาขวา มาขวา มาซ้ายมาขวานั่นแหละครับที่หนึ่งไปกินโอ้โห มินิคูเปอร์ของเราพาเขาที่หนึ่งได้นะจ๊ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะธรรมดาที่ไหนโฟกก็โฟกเถอะเจอการเบียดเข้าไปเป็นไงล่ะ โอเคฮะพอเท่านี้ดีกว่าเสียงเริ่มไปแล้วนะฮะ <laughs> นะพอ cast เกมติดต่อกัน 2-3 คลิปแล้วนะครับไงก็วันนี้ลากันไปก่อนแล้วผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบาย